กล่าวสวัสดีนี่ฮาวทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กับเกมมันมาใหม่แล้วก็พี่พลสุรพลคนอยากรวยกับนี่เลย HORUS EYE นะจ๊ะแหมของค่ายโจ๊กเกอร์เขานาค่ายนี้ดีการันตีเรื่องรายได้กันเลยนะครับอ่ะไปดูคุณสมบัติของเกมกันก่อนเลยละกันนะจ๊ะ เออดูแล้วก็ลายตายิ่งเป็นภาษาอังกฤษยิ่งไม่ค่อยอยากจะอ่านนะครับผมก็ได้แค่ดูนะจ๊ะแต่ไม่เคยอธิบายให้ฟังเออปรับเบสักหน่อยนะครับกับทุน หนึ่งพัน บาทเออ เท่าไหร่ดีเจ็ดสิบ แปดสิบอ่ะ เออ อ่ะน่าจะพอใจนะครับสำหรับแปดสิบบาทถ้ามันดีก็น่าจะดีแต่ขี้เกียจปั่นรอบนี้ขอ อ๋อห้าร้อยเกมสองร้อยเกม อืมสิบเกมอ๋อ ออโต้ไปเลยสิบทีนะครับเรียกน้ำย่อยไปก่อนละกันนะจ๊ะเกมนี้นี่เป็นของค่ายอ่า โจ๊กเกอร์แล้วอะไรหมุนแหม ตกใจ นึกว่าจะเข้าโบนัสแจ็คพอตบ้าบอที่สุดเออไม่เป็นไรนะครับผมนะการ bet แปดสิบบาทนี่ผ่านไป สี่ห้ารอบมันหายไปหมดแล้วอะไรวะเออเราต้องลุ้นต่อไปนะครับผมนะอ่าวันพระไม่มีหนเดียวนะครับ เกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยวกันเออปะโทมั่วซั่วตัวเหลงนะจ๊ะเอาเป็นว่าถ้าดูแล้วชอบใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเกมมันมาใหม่ด้วยนะครับผมมาแล้วโบนัสนะครับสิ่งที่รอยคอและรอคอยก็มาถึงณเวลาต่อจากนี้ไปท่านได้พับกบแห่พบกับห้าสิบ free spin แน่นอนเลยนะจ๊ะ <laughs> แม่มันดีใจจริงๆเลยนะทุนเหลือสองร้อยด้วยเอาว่ะมา มารอบแรกเป็นยังไง ไม่เป็นไรรอบสองเป็นยังไง เงียบเลยเว้ยรอบสามอ่ะรอบสามรอบสาม ฮะเนี่ยรอบสี่ ว่าไง อ้าวรอบอนุสาวรีย์ไม่ใช่รอบห้า <laughs> เอ้ยปะโถเอ้ยเอารอบหกอ่ะมาแล้วลูกตา เรียบร้อยเปลี่ยนคิวเป็นหมาแล้วก็หมาโอ้โห หมาห้าตัว mega win ไปแล้วรอบนี้นะครับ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 สุดยอดไปเลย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 จะเปิดไอโคทำไมล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวกันอ่าเท่าไรเท่าไรขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันห หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า สองพัน อ่ะขึ้นไปเรื่อยๆเราจะดูมันขึ้นนะเอาดูซิไม่ได้จะได้ถึงเท่าไหร่นะครับผมนะจะได้สวยๆนะรอบนี้ให้เงินมันกระจัดกระจายอยู่อย่างนี้แหละโอ้โห สามพัน ขึ้นไปแล้วนะครับผมนะเอาเป็นว่าถ้าสนใจอยากจะมาเล่นด้วยกันก็แอดมาเลยที่แอดเกมมัน วี สาม นะครับผมอย่าลืมเติมแอดกับใส่ วี สาม ด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยอ่ะไปแล้วเอาวะดวงตามาอีกหนึ่งรอบดวงตาของฉันมันมืดมิดนะ ชีวิตของฉันไม่มืดลงโอ้โหไม้กวาดเต็มเลยเฮ้ยแม่ที่ไหนสกปรกที่นั่นมีไม้กวาดเรียบร้อยขึ้นแล้วเท่าไรเอาวะ HORUS EYE ของค่ายโจ๊กเกอร์นะจะฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมขึ้นไป หกพัน กว่าแล้วแม่เอาวะเบตาละแปดสิบมามาแม่วันนี้จะได้กินหมูกระทะตามใจชอบแล้วนะครับผมนะมีเงินไปใช้จ่ายกับเด็กพาณิชย์เฮ้ยพูดออกสื่อไม่ได้ปะโถเอ้ยขอโทษทีแล้วกันมาอ้าวเท่าไหร่หนึ่งหมื่นกว่าแล้ว เราจะดูบางคนถามพี่พลจะนั่งดูเงินมันไหลใช่ไหมบอกเลยใช่ <laughs> มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของข้าพเจ้าเองอ่ะ เอาว่ะเหลือสองรอบอือหือมาอีกสิมาอีกสักหนึ่งรอบแล้วกัน มาอีกตัวได้ไหมไม่มาเว้ยเออ โอเค สมมติทั้งมวล หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทแม่ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่พลนะครับผมนะอ่าอย่าลืมนะครับผมนะสนใจแอดมาที่แอดเกมัน วี สาม นะจ๊ะ